สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวแยกประตูน้ำ ด้านหน้าก็เป็น ท่าเรือ ด่วนนะครับ คลองแสนแสบ ตรงนี้ก็จะมี ท่าเรือด่วนประตูน้ำ ก็จะวิ่งไป วัดศรีบุญเรือง ก็จะวิ่งตั้งแต่วัดศรีบุญเรืองมาประตูน้ำ แล้วก็ต่อจากประตูน้ำไปผ่านฟ้าได้ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศบริเวณคลองแสนแสบ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับ ก็มีมตินะ อนุมัติงบประมาณนะครับ ในการปรับปรุงคลองแสนแสบ แปดหมื่น กว่าล้านเลย เพื่อพัฒนาคลองแสนแสบให้ มีสภาพที่ดีขึ้น แล้วก็สวยงาม ที่ผ่านมานะครับ ประชาชนทั่วไปก็ ไม่ค่อยสบายใจนะครับ แล้วก็คอยเฝ้ามองว่าเมื่อไหร่คลองแสนแสบจะได้รับการปรับปรุง หรือว่าจะปรับปรุงไปทางไหน ปัจจุบันก็ดีขึ้น ดีขึ้นในส่วนหนึ่ง ก็ดูน้ำไม่มีกลิ่นมากเหมือนที่ผ่านมานะครับ ค่อยๆดีขึ้น แต่ว่า มันก็ยังมีกลิ่น บางวันก็อาจจะ พอรับได้ บางวันก็ยังมีกลิ่นที่รุนแรงอยู่นะครับ แล้วก็เป็นบางช่วง เขาก็จะปรับปรุงนะครับ แบบยั่งยืนเลยนะ ก็มีโครงการระยะยาวเลยนะครับ มี เร่งด่วน แล้วก็ระยะกลาง แล้วก็แบบฟื้นฟูแบบถาวรนะครับ รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีนะ ก็ต้องรอกันหน่อยนะครับ เพราะว่าคลองแสนแสบนี่ต้องยอมรับว่าเป็นคลองที่ยาวมากๆนะครับ ไปถึงนู่นเลยฉะเชิงเทรา ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะ บริเวณคลองแสนแสบนะครับ เราเดินทาง โดยการนั่งเรือด่วนดูนะครับ จากประตูน้ำ ผมก็จะไปลงตรงท่าเรือรามหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกับ รถไฟฟ้า Airport Rail Link สถานีรามคำแหง ก็จะเดินดูบรรยากาศแถวนั้น ตอนนี้เรานั่งเรือกันไปก่อน คลองแสนแสบนี่ก็เป็นคลองที่สำคัญ มีเรือด่วนนะครับสัญจร แล้วก็มีบ้านเรือนอยู่เป็นจำนวนมาก โดยรอบนะครับมีต้นไม้มีดอกไม้สวยงามแต่ว่าถ้าเกิดคลองยังมี น้ำเน่าเสียนะครับมีกลิ่นเนี่ย ก็คงจะไม่มีใครอยากจะไปเดินเล่นนะครับไปพักผ่อน เมื่อมีชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเนี่ยเกิดก็เอาไปพูด ว่าคลองแสนแสบเนี่ยน้ำเน่านะครับมีกลิ่นเหม็นมากๆเลย ก็จะทำให้เกิดความเสียหาย เราจะต้องแก้ไขนะครับหรือเรียกว่าทำสงครามเลยนะครับงานนี้คงจะต้องจัดใหญ่เขาเรียกว่าจัดหนัก ไม่เช่นนั้นนะครับก็คงจะ แก้ไขลำบากเรียกว่าต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้คลองแสนแสบเนี่ยกลับมามีน้ำที่ดีตามเกณฑ์มาตรฐานที่ยอมรับได้ เพื่อจะเป็นที่พักผ่อนนะครับแล้วก็ท่องเที่ยว ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับรัฐบาลอนุมัติงบ แปดหมื่น กว่าล้าน ฟื้นฟูพัฒนาคลองแสนแสบ ระยะ สิบเอ็ด ปี แล้วก็เพื่อมุ่งแก้ปัญหาน้ำเสียที่มีปัญหาอย่างมากให้กลับมามีระบบนิเวศที่ดี เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เห็นชอบแผนหลักการพัฒนาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมคลองแสนแสบระยะเวลา สิบเอ็ด ปีตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จำนวน แปดสิบสี่ โครงการ วงเงินรวมทั้งสิ้น แปดหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเสนอ โดยแผนฉบับนี้มุ่งแก้ปัญหาน้ำเสียในคลองแสนแสบที่เป็นปัญหาอย่างมากน้ำเสียส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากกิจกรรมชุมชนบริเวณริมคลอง รองลงมาก็เกิดจากโรงงานและสถานประกอบการ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปริมาณน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดถูกปล่อยลงคลองแสนแสบ และคลองสาขารวม แปดแสนเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวัน มีค่าเฉลี่ยความสกปรกหรือ บี โอ ดี นะครับอยู่ระหว่าง หกจุดเก้า ถึง สิบสองจุดสอง มิลลิกรัมต่อลิตร ก็คือว่าแหล่งน้ำที่มีค่า บี โอ ดี นะครับ มากกว่า แปด มิลลิกรัมต่อลิตร ก็ถือเป็นแหล่งน้ำที่มีมลพิษอย่างรุนแรงนะครับ บริเวณคลองแสนแสบเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์นั้นนะครับ คือมีมลพิษอย่างแรงเลย ปัญหาน้ำเสียนะครับ ในคลองแสนแสบไม่ได้ส่งผลกระทบ เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบไปถึงแม่น้ำบางปะกง ในจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย เนื่องจากคลองแสนแสบก็มีความยาวนะครับ ตลอดสายก็ประมาณ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตร อยู่ในส่วนที่เป็นกรุงเทพมหานครเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร และในจังหวัดฉะเชิงเทราอีก ยี่สิบหกจุดห้า กิโลเมตร แผนพัฒนาฟื้นฟูคือเพื่อให้คลองแสนแสบกลับมามีระบบนิเวศ แล้วก็มีความสวยงาม มีระยะเวลาในการดำเนินการทั้งสิ้นก็ สิบเอ็ด ปี แบ่งเป็น สาม ระยะด้วยกัน ก็ได้แก่ระยะเร่งด่วนนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะกลาง ก็จะเริ่มตั้งแต่ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในระยะยาวนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งดำเนินการโดย แปด หน่วยงานด้วยกัน ได้แก่ กรุงเทพมหานคร กรมชลประทาน จังหวัดฉะเชิงเทรา องค์การจัดการน้ำเสีย กรมเจ้าท่า กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมมลพิษ และก็กรมโรงงานอุตสาหกรรม สำหรับแหล่งที่มางบของงบประมาณนะครับ แผนพัฒนาฟื้นฟู จำนวนเงิน แปดหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ก็มาจากงบประมาณแผ่นดินร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ งบกรุงเทพมหานครนะครับ ร้อยละ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินจากเอกชนร่วมลงทุน พี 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 ร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ รัฐบาลก็อนุมัติงบประมาณมาแล้วนะ ต่อไปคลองแสนแสบนะครับ จะคงดีเรื่อยๆ ประชาชนทั่วไปนะครับ มีความรู้สึกว่าน้ำคลองแสนแสบเนี่ยไม่ดีสักที ตอนนี้ก็ปรับปรุงเรื่อยๆ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ความชัดเจนไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้เขาก็อนุมัติงบประมาณแล้ว ก็จะต้องเริ่มทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อย เพราะว่าคลองนี้ก็ยาวจริงๆ อย่างที่แจ้งไว้ คือตั้งแต่กรุงเทพไปถึงจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่ผ่านมาหลายๆท่านก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าทำไมน้ำในคลองแสนแสบเนี่ย ไม่ดีสักทีหนึ่ง จะมีกลิ่น ให้ได้รับรู้อยู่ตลอดเวลาเลย เวลานั่งเรือโดยสารหรือว่าเดินตามทางเดินบริเวณริมคลอง น้ำคลองแสนแสบเนี่ยเมื่อไหร่จะดีนะครับเพราะว่าคลองอื่นๆเนี่ย ก็ดีกันแทบหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคลองลาดพร้าว เปรมประชากรตอนนี้ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับน้ำเริ่มดีขึ้นมากๆเลยรวมถึงบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมแล้วก็คลองช่องนนทรีต่อไปก็จะมีหลายๆคลองนะครับที่เป็นคลองสาขาเนี่ยก็จะน้ำดีขึ้นเรื่อยๆแต่ตรงคลองแสนแสบเนี่ย บางวันก็ดีบ้างบางวันก็กลิ่นมากๆเลยนะครับยังไม่เข้าที่เข้าทาง หลายคนก็บอกว่าบรรยากาศดูดีแล้วแต่อยากให้ปรับปรุงเรื่องกลิ่น บรรยากาศโดยรอบที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ ใกล้ๆกับท่าเรือรามหนึ่งนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีเลยนะ คลองก็ยังดูสะอาดนะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยยังมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นอยู่ ทางเดินนี่ก็เหมาะจะมาปั่นจักรยานหรือมาวิ่ง ก็น่าจะวิ่งนะผมก็คิดเหมือนกันนะแต่ผมวิ่งออกกำลังกายอยู่ตรงนี้นะวิ่งไปวิ่งไปเนี่ย ถ้าเกิดน้ำมีกลิ่นนะครับบางทีก็ อาจจะไปไปล้มนะไปล้มสลบอยู่นะครับสลบอยู่ ไม่ได้ว่าเราเหนื่อยมาจากการวิ่งนะเพราะว่าได้กลิ่นน้ำนานๆเข้าไงครับทนไม่ไหวเป็นลมดีกว่า ปอดผมขาดออกซิเจน มีคนมาช่วยก็เห็นนอนอยู่มือถือกล้องข้างนึง เพราะว่าปอดผมทำงานไม่เต็มที่ได้กลิ่นน้ำเข้าไป ก็ต้องมาปรับปรุงกันนะครับให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะเป็นที่พักผ่อนแล้วก็เป็นที่ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวของประชาชนทั่วไป นำมาฝากกันนะครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็สมัครเข้ามานะครับช่วยเหลือค่าใช้จ่าย กับช่อง วี พี มีเรื่องเล่ามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ